ก็ฉายตอนแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันพีชภาคเกาะมนุษย์เงือกฉบับ remaster ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ หลังจากเหตุการณ์ในสงครามมารินฟอร์ด เวลาก็ได้ผ่านไป สอง ปีแล้วนะครับ โดยในระยะเวลา สอง ปีนี้ลูฟี่ก็ได้มาฝึกวิชากับตะลุงเลลี่ที่เกาะร้างทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสตีลุสไคนาซึ่งลูฟี่ก็บอกว่า สอง ปีแล้วสินะทำไมไวจัง จากนั้นมาร์กาเร็ตก็มาตามลูฟี่เพราะเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ออกเรือได้ทุกเมื่อ ลูฟี่จึงได้ไปล่าพวกสัตว์ประหลาดในเกาะนะครับ เนื่องจากลูฟี่ดันไปสนิทกับเจ้าพวกนี้เลยอดกินเนื้อพวกมันเลย ซึ่งแฮนค็อกก็บอกกับลูฟี่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเธอได้เตรียมของที่เขาชอบเอาไว้บนเรือหมดแล้วแถมยังบอกอีกว่าเตรียมการรอบคอบขนาดนี้ เธอน่าจะเป็นภรรยาที่ดีของเขาได้นะ แต่ลูฟี่ก็บอกว่าไม่แต่งด้วยหรอก แต่ขอบใจเรื่องของกินนะแฮนค็อกก็บอกว่าถึงจะปากคอล้อร้ายยังไงก็รัก และเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับก็ได้เวลาที่ลูฟี่จะออกเดินทางไปยังเกาะชาบอนดี้เพื่อรวมตัวกับทุกคนอีกครั้ง จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่หมู่เกาะชาบอนดี้ ซึ่งนามิที่มาถึงแล้วก็ได้อยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งบนเกาะ โดยเจ้าของบาร์ก็ได้เล่าให้นามิฟังว่าพวกโจรสลัดที่เอาชีวิตรอดจากทะเลครึ่งแรกของแกนไลน์มาได้กำลังมารวมตัวกันที่เกาะนี้อีกแล้ว แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือกลุ่มหมวกฟางที่ไม่มีข่าวเลยตลอด สอง ปีที่ผ่านมาจนทุกคนนึกว่าตายไปกันหมดแล้ว คิดไม่ถึงว่าจู่ๆจะโผล่มาที่เกาะนี้แถมยังเปิดรับสมัครพรรคพวกอีกด้วย แค่คิดก็น่าตื่นเต้นแล้ว จากนั้นก็ตัดภาพมาที่บรูคซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในชื่อโซคิงบรูคและได้มาจัดคอนเสิร์ตที่เกาะชาบอนดี้แต่ก่อนจะเริ่มการแสดงนะครับบรูคก็ได้บอกกับผู้จัดการว่าเขามีเรื่องสำคัญที่จะบอก ผู้จัดการเลยถามว่าเรื่องอะไร จากนั้นคอนเสิร์ตของโซคิงบรูคก็ได้เริ่มขึ้นนะครับ ซึ่งบรูคก็ได้ทำการแสดงแบบสนุกสุดเหวี่ยงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ซันจิซึ่งตอนนี้ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพอได้เห็นผู้หญิงตัวเป็นๆเขาก็วิ่งใส่ทันทีเพราะก็บอกว่าลูกผู้ชายซันจิกลับมาจากขุมนรกแล้ว เนื่องจากตลอด สอง ปีที่ผ่านมาซันจิได้ไปอยู่ที่อาณาจักรคามาบะคะที่มีแต่พวกกระเทยทำให้ซันจิหื่นกระหายเอามากๆเมื่อได้เจอผู้หญิง จากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่บาร์นะครับซึ่งเจ้าของบาร์ก็เล่าให้นามิฟังว่าตอนนี้ศูนย์หลักของกองทัพเรือได้ย้ายที่แล้ว โดยย้ายสลับที่กับสาขาย่อย จี วัน ที่อยู่ตรงข้ามกับเรดไลน์แต่เพราะแบบนี้เลยทำให้ภัยคุกคามจากศูนย์หลักของกองทัพเรือน้อยลง นามิก็บอกว่ามิน่าล่ะ ตามท้องถนนถึงดูวุ่นวายกว่าเมื่อสองปีก่อน แต่แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นฝีมือของกลุ่มหมวกฟางตัวปลอมที่ประกาศรับสมัครพวกพ้องโดยลูฟี่ตัวปลอมก็บอกกัปตันโจรสลัดที่มาขอสมัครว่าค่าหัวต้อง เจ็ดสิบ ล้านเบลีขึ้นไป ถ้าต่ำกว่านั้นไม่รับก่อนที่จะบอกให้ไสหัวกลับไป จากนั้นลูฟี่ตัวปลอมก็ถามแฟรงกี้ตัวปลอมว่าตอนนี้รับมาได้เท่าไหร่แล้วแฟรงกี้ตัวปลอมก็บอกว่าประมาณร้อยคน และมีกลุ่มโจรสลัดสามกลุ่มที่มาเข้าร่วมกับพวกมันยกกลุ่ม โดยเป็นนักโทษที่มีค่าหัวทั้งหมด สิบ คน ซึ่งสองในสิบคนนี้คือลูกี้ที่กำลังล่ำลือกัน โจรสลัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการฆ่าทหารเรือ กัปตันสองพี่น้องที่มีค่าหัว สองร้อยสิบ ล้านกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน คาริบูผมเปียกกับโคริบูเลือดกระเซ็น ลูฟี่ตัวปลอมก็บอกว่าต้องรวบรวมลูกน้องให้ได้มากขึ้นอีกก่อนที่จะหันไปชวนนามิให้มานั่งด้วย แต่นามิก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะเธอรอผู้ชายอยู่ อุซบตัวปลอมก็บอกว่าคงจะเป็นพวกกระจอกที่ได้ยินชื่อกัปตันลูฟี่ก็ร้องไห้ขอโทษแง่ๆซึ่งนามิก็บอกว่าเธอจะพูดอีกแค่ครั้งเดียวอย่าพูดมันไม่คู่ควรให้เธอไปนั่งดื่มเหล้าเป็นเพื่อนหรอกทำให้เจ้าลูฟี่ตัวปลอมไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับและคิดจะใช้ปืนยิงนามิแต่แล้วอุซบก็เข้ามานะครับแล้วก็ใช้กระสุนป๊อปกรีนเดวิลเล่นงานเจ้าพวกตัวปลอมนามิก็ดีใจมากนะครับเพราะไม่ได้เจออุซบตั้งนานและสงสัยว่าทำไมเขาถึงบึกบึนขึ้นขนาดนี้จากนั้นนามิก็ถามอุซบว่านั่นฝีมือของเขาเหรออุซบก็บอกว่าใช่แล้วอาวุธใหม่ของเขาชื่อป๊อปกรีนซึ่งอุซบก็บอกกับนามินะครับว่าสองปีมานี้เขาไม่ได้เหม่อมองทะเลเฉยๆหรอกนะและเขาจะขอออกจากกลุ่มสามอ่อนของเธอกับชอปเปอร์เลยละกันเพราะเขากลายเป็นนักรบที่ไม่หวั่นไหวแม้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วจากนั้นนามิก็ชวนอุซบให้ไปร้านอื่นซึ่งอุซบก็ตกใจที่เห็นลูฟี่ตัวปลอมแต่นามิก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจแล้วนามิตัวปลอมก็สงสัยว่าไอ้ฟองสบู่ดำๆนี่มันอะไรซึ่งก็เป็นฝีมือของนามินั่นเองนะครับจากนั้นก็ตัดภาพมาที่บาร์ของแช็กกี้ที่ตอนนี้ซันจิได้มาที่นั่นซึ่งซันจิก็ตกใจนะครับที่ได้ยินว่าโซโลนั้นมาถึงคนแรกแล้วแช็กกี้ก็เล่าว่าแฟรงกี้มาถึงคนที่สองเมื่อสิบวันก่อนพอมาถึงก็มุ่งหน้าไปที่เรือซันนี่ทันทีซันจิได้ถามว่าเรือซันนี่ปลอดภัยดีใช่ไหมแต่ลุงเลลี่ก็บอกว่าใช่แล้วไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนการคุมเรือก็เสร็จแล้วด้วยซึ่งแต่ลุงเลลี่ก็ยังบอกอีกว่าเหมือนพวกดูวาลจะพยายามน่าดูเลยทำให้บาดเจ็บหนักต้องรักษาถึงหนึ่งปีซึ่งซันจิก็คิดไม่ถึงนะครับว่าพวกดูวาลจะรักษาคำพูดกว่าที่คิดซันจิจึงได้ขอบคุณพวกเขามากแต่ดูวาลก็บอกว่าเขาแค่ตอบแทนบุญคุณเท่านั้นซึ่งขณะที่ดูวาลกำลังเล่าเรื่องการต่อสู้ของเขาให้ซันจิฟังแช็กกี้ก็บอกว่าคนที่มาถึงคนที่สามก็คือนามิซันจิเลยดีใจแล้วก็วิ่งไปถามว่าตอนนี้อยู่ไหนแช็กกี้ก็บอกเห็นบ่นว่าว่างเลยเข้าเมืองไปช้อปปิ้งทำให้ดูวาลโวยซันจิที่ไม่สนใจเรื่องราวการต่อสู้ของเขาเลยส่วนคนที่สี่ก็คืออุซบที่มาถึงเมื่อสามวันก่อนแล้วก็เข้าเมืองไปคนที่ห้าก็คือชอปเปอร์ที่มาถึงเมื่อวานส่วนบรุ๊คก็มาถึงวันนี้เพราะมีจัดแสดงคอนเสิร์ตและคนล่าสุดก็คือซันจิสรุปก็คือทั้งเจ็ดคนรวมซันจิได้มาอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเกาะนี้เรียบร้อยแล้วจะเหลือก็แต่โรบินกับลูฟี่เท่านั้นซึ่งตาลุงเลลี่ก็บอกว่าเดิมทีแค่มาให้ถึงเกาะนี้อีกครั้งก็เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วตาลุงเลลี่เลยชมว่าเป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยมจริงๆเหมือนว่าทุกคนจะรวมตัวกันได้อย่างปลอดภัยซึ่งซันจิก็ตกใจเหมือนกันที่รู้ว่าตาลุงเลลี่เป็นคนฝึกลูฟี่แต่เขาคงจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยสิท่าลุงเลลี่ก็บอกว่าแกไม่ได้เจอลูฟี่มาครึ่งปีแล้วและแกก็หวังว่าจะได้เห็นเขาเติบโตขึ้นอีกขั้นส่วนทางด้านชอปเปอร์ก็ได้เดินตามโซโลซันจิและโรบินตัวปลอมมาซึ่งชอปเปอร์ก็สงสัยว่าทำไมทั้งสามคนถึงไม่ยอมพูดกับเขาเลยและไม่ได้เจอกันสองปีโซโลกับซันจิญาติดีกันแล้วเหรอพวกตัวปลอมเลยเอาใบประกาศจับขึ้นมาดูจึงทำให้รู้นั่นคือชอปเปอร์ผู้ชื่นชอบสายไหมค่าหัวห้าสิบล้านเบลีสัตว์เลี้ยงของกลุ่มหมวกฟางตัวจริงพวกตัวปลอมเลยจะทิ้งจิ้งจอกของพวกมันแล้วก็เอาชอปเปอร์ตัวจริงมาเลี้ยงแทนเพราะถ้าสัตว์เลี้ยงตรงกับใบประกาศจับก็จะทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นแต่พอโรบินตัวปลอมกำลังหลอกล่อเพื่อจะจับชอปเปอร์กับโดนจิ้งจอกที่เป็นชอปเปอร์ตัวปลอมงับเข้าให้จากนั้นโรบินตัวปลอมก็ถูกคนของรัฐบาลโลกจับยัดใส่ถุงแล้วก็พาตัวไปนะครับชอปเปอร์ที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าจะต้องเป็นแก๊งค้ามนุษย์ที่เคยจับตัวเคมี่ไปแน่ๆจากนั้นที่ครบสิบสองก็ได้มีการรายงานว่าจับตัวโรบินได้แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจะได้ถอนกำลังส่วนโรบินตัวจริงตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับซึ่งเธอก็คิดว่าคงต้องรีบหน่อยไม่รู้ว่าทุกคนจะไปถึงกันแล้วหรือยังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่กองทัพเรือสาขาจีวันที่มารินฟอร์ดซึ่งเคยเป็นกองบัญชาการใหญ่เก่านะครับโดยพวกทหารเรือก็ได้รับรายงานว่ากลุ่มหมวกฟางมีการเคลื่อนไหวเห็นมีการประกาศรับสมัครพรรคพวกที่เกาะชาบอนดีจึงได้มีคำสั่งให้ติดต่อไปที่ศูนย์หลักทันทีเพราะถ้าพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงได้เป็นเรื่องใหญ่แน่ ส่วนที่กรุ๊ป สี่สิบเจ็ด นะครับลูฟี่ตัวปลอมก็ได้ทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งเพราะนึกว่าเป็นนามิแถมแฟนของเธอก็ยังจมูกยาวเหมือนกับอุซปด้วยทำให้มันเล่นงานผิดคน ซึ่งแฟนของหญิงสาวก็ไม่พอใจนะครับเลยถูกลูฟี่ตัวปลอมยิงเข้าให้ จากนั้นลูฟี่ตัวจริงก็ผ่านมาพอดีจนด้วยความที่เขาแบกกระเป๋าสัมภาระขนาดใหญ่เลยไปชนเข้ากับตัวปลอมจนล้มลง ซึ่งลูฟี่ก็ได้ขอโทษนะครับก่อนที่เขาจะเดินต่อ แต่เจ้าลูฟี่ตัวปลอมมันก็ไม่พอใจเลยบอกให้ลูฟี่อย่าเพิ่งไป จากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเล็กน้อยเลียบชายฝั่งหมู่เกาะชาบอนดี้ซึ่งทางด้านแฮนค็อกก็บอกว่ามาส่งลูฟี่ได้แค่นี้เพราะไม่อยากให้ใครรู้ถึงความสัมพันธ์ของเธอกับเขาจากนั้นแฮนค็อกก็บอกให้ลูฟี่ใส่อุปกรณ์ปลอมตัวเอาไว้ซึ่งลูฟี่ก็บอกว่าไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกแต่แฮนค็อกก็บอกว่าความรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญต้องปิดหน้าเอาไว้ให้ดีเพราะถึงแม้ทุกคนจะคิดว่าเขาตายไปแล้วแต่พวกเขาก็จำหน้าลูฟี่ได้จากเหตุการณ์เมื่อสองปีก่อนและถ้าก่อเรื่องวุ่นวายเขาก็จะออกเรือไม่ได้ซึ่งพอตัดภาพกลับมายังปัจจุบันลูฟี่ก็รู้ตัวแหละครับว่าแบบนี้ต้องแย่แน่ๆและไอ้ตัวปลอมมันก็เอาปืนจ่อหน้าลูฟี่พร้อมกับถามว่าเขาจงใจชนมันใช่ไหมไม่รู้เลยว่ามันเป็นใครโจรสลัดชื่อดังที่มีค่าหัวถึงสี่ร้อยล้านเบลียังไงล่ะรีบคุกเข่าก้มหัวร้องขอชีวิตซะลูฟี่ที่ไม่อยากมีเรื่องก็ได้ขอโทษนะครับแล้วก็บอกว่าเขากำลังรีบก่อนที่จะเดินชนพวกมันอีกรอบเมื่อเป็นแบบนั้นเจ้าตัวปลอมมันเลยยิงปืนใส่ลูฟี่แต่ลูฟี่ก็ใช้ฮาคิสังเกตที่ฝึกมาจากตาลุงเลลี่ทำให้สามารถหลบกระสุนปืนได้จากนั้นก็ปล่อยฮาคิราชันใส่พวกมันจนพวกมันสลบไปตามๆกันทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันงงเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนทางด้านโรบินตอนนี้ก็ได้มาถึงเรือซันนี่แล้วซึ่งเธอก็บอกว่าปล่อยให้รอตั้งสองปีแต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรจากนั้นแฟรงกี้ก็ได้ออกมาทักทายนะครับว่าผู้หญิงคนสวยที่อยู่ตรงนั้นคือซูเปอร์นักโบราณคดีหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มพวกเขานิโคโรบินไม่ใช่เหรอนั่นซึ่งโรบินก็ยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าแฟรงกี้ไม่เปลี่ยนไปเลยแต่แฟรงกี้ก็บอกว่าเปลี่ยนไปสิเพราะตอนนี้เขาได้ก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ไปแล้วโรบินก็บอกว่านั่นสินะต่อไปคงจะคุยกับเขาแบบมนุษย์ทั่วไปไม่ได้อีกแล้วจากนั้นโรบินก็ขึ้นมาดูเรือนะครับซึ่งเธอก็บอกว่านี่น่ะเหรอเรือที่คุมแล้วเหมือนเยลลี่เลยแฟรงกี้ก็บอกว่าฝีมือของตาลุงเลลี่ยอดเยี่ยมมากตอนนี้พวกเขาก็ไปใต้ทะเลลึกได้แล้วจากนั้นโรบินก็ถามกับแฟรงกี้ว่าเขารู้เรื่องนี้ไหมแล้วโซคิงคืออะไรแฟรงกี้ก็บอกว่าเขารู้ตั้งนานแล้วเพราะทีดีของบรุ๊คนั้นมีจำหน่ายไปทั่วโลกเลยตอนนี้หมอนั่นเป็นดาวที่สว่างไสวก้าวขึ้นไปอยู่บนเวทีที่เปล่งประกายพร้อมกับเสียงเชียร์ซึ่งแฟรงกี้ก็บอกเลยครับว่าไม่แน่บรุ๊คอาจจะไม่กลับมาเป็นโจรสลัดอีกแล้วก็ได้จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ชอปเปอร์ที่ตามโซโลกับซันจิตัวปลอมมาจนได้เจอกับลูฟี่ตัวปลอมที่เพิ่งถูกลูฟี่ตัวจริงเล่นงานที่โกฟสี่สิบเจ็ดซึ่งชอปเปอร์ก็บอกว่าคิดถึงทุกคนมากผ่านไปแค่สองปีทำไมทุกคนเปลี่ยนไปเยอะเลยคงจะแข็งแกร่งขึ้นมากแน่ๆและโซโลกับซันจิตัวปลอมก็ถามลูฟี่ตัวปลอมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าลูฟี่ตัวปลอมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็เย็นวาบไปทั้งตัวแล้วก็สลบไปไม่รู้ว่าเจ้านั่นมาใช้ลูกไม้อะไรกันแน่จากนั้นชอปเปอร์ก็บอกให้พวกตัวปลอมไปช่วยโรบินตัวปลอมที่ถูกจับไปแต่เจ้าลูฟี่ตัวปลอมมันก็ไม่สนใจนะครับมันสนใจแต่การตามหาตัวสามคนนั่นที่บังอาจมางัดข้อกับมันซึ่งก็ทำให้ชอปเปอร์เสียใจมากนะครับและบอกกับพวกมันว่าแค่สองปีทำให้จิตใจของพวกพ้องเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอและยังบอกอีกว่าต่อให้มีแค่ตัวคนเดียวเขาก็จะไปช่วยโรบินให้ได้จากนั้นก็วิ่งออกไป ซึ่งในขณะเดียวกันพวกทหารเรือก็คอยจับตาดูอยู่นะครับและถึงแม้ว่ารูปร่างของกลุ่มหมวกฟางจะเปลี่ยนไปมากแต่สัตว์เลี้ยงตัวนั้นไม่มีทางผิดตัวแน่ทำให้พวกเขาเชื่อสนิทใจว่านั่นคือกลุ่มหมวกฟางตัวจริงพวกเขาจึงรายงานไปที่ฐานทัพชั่วคราวของกองทัพเรือที่กรบหกสิบหกพวกโจรสลัดที่เข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางกำลังจะไปรวมตัวกันที่กบสี่สิบหกจากนั้นก็ได้มีการประกาศให้ทหารเรือทุกคนระดมพลไปที่นั่นและขอกำลังเสริมจากฐาน จี วัน โดยด่วนโดยผู้นำภารกิจในครั้งนี้ก็คือเซนโตมารุโดยเขาจะล่วงหน้าไปก่อนและจะพา พี เอ็กซ์ ไฟว์ กับ พี เอ็กซ์ เซเว่น ไปด้วยจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ซันจิซึ่งได้มาที่ร้านขายปลาแห่งหนึ่งที่กบสี่สิบสองแต่ดูเหมือนว่าลุงเจ้าของร้านกำลังตกใจกับอะไรบางอย่างนะครับซันจิเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นลุงเจ้าของร้านก็บอกว่าพ่อหนุ่มผมเขียวคนนั้นหายไปแล้วซันจิเลยเอาใบประกาศจับให้ดูว่าใช่คนนี้ไหมลุงแกก็บอกว่าใช่คนนี้แหละเป็นเพื่อนกันเหรอซันจิก็บอกว่าพอจะรู้จักอยู่จากนั้นลุงเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังนะครับว่าโซโลมาถึงคนแรกเลยรู้สึกเบื่อๆจึงอยากตกปลาเล่นลุงเจ้าของร้านเลยบอกให้เขาไปรอที่เรือเดี๋ยวจะตามไปแต่โซโลดันขึ้นเรือผิดไปขึ้นเรือโจรสลัดซะงั้นจากนั้นเรือโจรสลัดลำนั้นก็ดำลงไปใต้ทะเลคาดว่าน่าจะไปที่เกาะมนุษย์เงือกแล้วซันจิเลยบ่นให้โซโลว่าไอ้โง่เอ้ย แต่แล้วสักพักก็มีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากน้ำนั่นก็คือเรือโจรสลัดที่ว่านั่นเองนะครับซึ่งเรือลำนั้นก็ถูกโซโลฟันจนพังยับเยินไปหมดซันจิเลยบอกว่าอะไรกันเนี่ยกลับมาแล้วเหรอแต่จะเป็นยังไงก็ช่างเถอะส่วนโซโลก็บอกว่าเหมือนเขาจะขึ้นเรือผิดลำแล้วในหาในตอนแรกของวันพีชภาคเกาะมนุษย์เงือกฉบับ remaster ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็ลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ